ป้อ
อ้าว
ป้อมานั่งข้างๆพี่
ทำไมเพราะว่าเจลเหรอถึงได้เฮ้ยสี่สี่ตอนนี้ยังนั่นได้อยู่เลย
น้ำน้ำเขียว
ก้อยสี่เหรอ สี่หายอ่ะ
หน้าแดงแล้วเนี่ย
เมาแล้วฮะ
เมาแล้วไอ้นี่สายขวดเดียวเมาตลอด
ว้านี่ไงเขาเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนชื่อไปเนี่ยไปเจอมาหรือเปล่าเลยเปลี่ยนชื่อไปเนี่ย นี่ไง ทำไมไม่เจอ
ทิ้งเลย ทิ้งขยะ จริงหนังปลาเก๋าอร่อยนะ
อุ้ยเค็ม
ปลาเก๋าอร่อย พวกหัวปลา
หม้อ
ระวังไฟ เอาแบบ เล่มพอ ลองแล้วเหรอพี่ลองลอง
ล้าง
ขาวนั่นเกลือ ปลาเก๋ามีเกล็ดเหรอปลาหนังไม่เหรอ
มีครับ
มีป่ะผมไม่รู้ไม่รู้
เอาลง
เออ
เออดีกว่าไหม
ไม่ได้ ทำไมอ่ะปกติตอนสี่ผมทำได้นะ ก่อนอัพเป็นอะไรห้าก็ทำได้นะ
อ้าวเปิดบลูทูธทำไมอะ
ไม่ได้เปิด Wi-Fi ดิมันจะได้ไงอะคุณอ่ะ
เปิดแล้ว
นี่ปิดอยู่
ผมเปิดแล้ว
หมดไปกี่กลมแล้วพี่ หมดไปสอง เหลืออีกตั้งสอง
โอ้ยแค่สองเอง
โอ้
อย่าเรียกว่าตั้งสองแค่สอง
ไปรีวิวข้างหลัง
เต้นท่าฮาเลย
เต้ยรีวิวข้างหลังเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ๋
ย่อลง
นั่นไงพี่เล่นมุกกูละก่อยเลย ไอ้เปี้ยบอกก่อยเลย
เดี๋ยวจะขึ้นไฮดรอลิกมา
เอาจบ จบ
Thank you.
น่ารักอะ